และที่ทุเรศที่สุดคือท่านออกกฎกระทรวงเรื่องสุราออกมาเลยเมื่อวานนี้ออกเลยจะเข้าวันนี้ให้มันสับสนไปอีกบอกว่าเอ้ยปลดล็อกแล้วไม่ได้ปลดล็อก ไม่ได้ปลดล็อกเป็นแต่เพียงประยุทธ์มันเปลี่ยนล็อก ในสภาก็เลยแพ้ไปเลยเห็นไหมครับว่ามันทุเรศไปแต่คนที่พวกเป็นติ่งประยุทธ์คนที่เป็นติ่งนายทุนผมไม่เข้าใจนะครับว่าจิตใจท่านทำด้วยอะไรผมตำหนิผมกล่าวหานายกเลยเพราะนายกพูดออกมาก่อนว่าพรบสุราเสรีอย่างนี้ผ่านไม่ได้ท่านแหละครับครอบงำ เอาใจใครเจ้าสัวหรือเปล่ากูไม่รู้เว้ย มึงอะรู้แต่กูไม่รู้ ว่ามึงทำไปหาพ่อมึงเหรอหรือหาอะไรวะ ชาวบ้านเขาเดือดร้อนกันทั่วแล้วครับเนี่ยเขาคอยกันมานานแทนที่เขาจะทำเหล้าได้บ้างอะไรได้บ้างแล้วพัฒนาต่อไปเรื่อยๆให้มันก้าวหน้าทันประเทศที่เจริญเขาแต่ต้องอยู่อย่างนี้ดักดานบอกแล้วว่าประยุทธ์บริหารประเทศเนี่ย บริหารประเทศเพื่อ ขจัดความก้าวหน้าของประเทศเลยบริหารในประเทศก้าวไปไม่ได้ทุกอย่างติดแงกอยู่กับที่หมด อนาจใจพรบสุราเสรีตกไปแล้วอันนี้มีประโยชน์สำหรับประชาชนนะครับวันนี้เนี่ยเศรษฐีเหล้าเบียร์ผูกขาดประเทศไทยมา ตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วคนอื่นทำไม่ได้เลยกูทำคนเดียวแล้วเป็นโรงกลั่นโรงอะไรเป็นของรัฐบาลแล้วให้มึงเช่าให้มึงทำมึงรวยกันสะดือปริ้นแล้วมึงก็ไปทำไปช่วยกันทำหาผลประโยชน์ให้กับบรรดานักการเมืองทั้งหลายแหละ วันนี้พรบสุราเนี่ยตกไปแล้ว แพ้สองเสียงสองเสียงก็คือแพ้ครับ สองเสียงก็คือแพ้ ชาวบ้านเนี่ยเขารอคอยมานานแสนนานเพื่อจะได้ทำเหล้าก็ต้องรอไปอีกไม่มีกำหนด จนนักการเมืองพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาไปทำเบียร์ที่ลาวแล้วส่งเข้ามาขายเมืองไทยเสียภาษีให้กับ ลาวด้วยไทยด้วยอย่างนี้ทำได้ ท่านใช้ส้นตีนคิดบ้างไหมว่าท่านจะรับใช้นายทุนไปจนกระทั่งตายห่าคาแผ่นดินนี้เหรอท่านไม่คิดเลยเหรอว่าหลังจากท่านตายห่าท่านหมดอำนาจไปแล้ว ท่านประชาชนเขาจะด่าท่านขนาดไหนเนี่ย เห็นหรือยังครับวันนี้เป็นอย่างนี้รถไฟฟ้านี่คนไปแย่งกันจองเลยเพราะไม่อยากเสียค่าน้ำมันและค่าน้ำมันท่านกลไกการตลาดพูดไปแล้วว่าแพงผิดปกติเพราะท่านทำทั้งนั้น ท่านทำอะไรที่เกิดประโยชน์ให้กับแผ่นดินผมยังมองไม่เห็นเลยออกข่าวมาสองอาทิตย์แล้วรายการข่าวเข้มประเด็นข้นอะไรเนี่ย ไม่มีใครตอบได้เลยอะไรท่านทำให้เป็นประโยชน์กับประเทศ รัฐบาลอื่นเขาก็ยังทำบ้างคุณชวนก็ยังทำ กองทุนเพื่อการศึกษา ท่านทำอะไรบ้างแต่หมดเงินมหาศาลเลย เรื่องโควิดเหรอท่านออกพรกฉุกเฉินเพื่อการการประท้วงเรื่องวัคซีนเหรอเราก็ไม่รู้เลยว่าท่านซื้อเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่แล้ววัคซีนที่ท่านซื้อมาเนี่ยก็ญี่ปุ่นเขาก็ไม่รับรองด้วยเออไอเวนเอาเข้าไปดิ เออเอาเข้าไปดิแล้วมันยังไงเราก็ไม่เคยรับรู้อะไรที่รู้มากท่านก็จะกระทืบเราอย่างเดียวท่านก็โมโหวุ่นวายหมด พรบสุราตกไปแล้วญี่ปุ่นเนี่ยบ้านต่างๆเนี่ยเขาทำสุราเองใช้ในการท่องเที่ยวด้วยเช่นเดียวกับสกอตแลนด์สกอตแลนด์ก็ทำวิสกี้แล้วก็เป็นที่ท่องเที่ยวแต่ของเราทำไม่ได้ต้องเจ้าสัวเท่านั้นประยุทธ์ขอให้มึงอยู่ดีกินดีตายหาอย่างดีแล้วกัน วันนี้ประชาชนเขาเดือดร้อนมากถ้าเขาสามารถจะทำสุราพื้นบ้านออกมาได้ มันก็ ลืมตาอ้าปากได้ โน้ตฮาวหรือความรู้ในการพัฒนาก็จะเกิด แต่ตอนนี้เกิดไม่ได้ท่านเองไม่ใช่เหรอผมฟังข่าวเลยท่านบอกว่าเฮ้ยพรบสุราเสรีออกให้เสรีอย่างนี้ไม่ได้ท่านครอบงำแล้ววันนี้ท่านครอบงำแต่ท่านทำอะไรก็ไม่ผิด เพราะประเทศไทยท่านเป็นเจ้าของไง ท่านเป็นเจ้าของไม่เป็นเจ้าของจะทำอะไรไม่ผิดได้ยังไงล่ะ วันนี้ก็ออกมาตกอีกแล้วแล้วพ่อแม่พี่น้องก็ต้องทนทุกข์ทรมานฟังประยุทธ์พล่ามไปเรื่อยอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นหรือครับ หรือครับ ญี่ปุ่นข้าวเขาเหลือเขามาทำเป็นวิสกี้มาทำเป็นเหล้าสาเกโอ้โหติดอันดับโลกขวดละบาอันเป็นแสน ของเราทำสิคุกรออยู่ คุกรออยู่เห็นไหมครับว่ามันทุเรศ ขนาดไหน เห็นแล้วมันเหนื่อย แล้วประยุทธ์พูดออกมาก็มีคนมาแก้แทนมีคนมาทำแทนไอ้พวกติ่งประยุทธ์ไอ้พวกนี้ก็ไอ้ชิบหายก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแม่งจะบ้าไปถึงไหนนะครับอ้าวนี่คุณนิวัฒน์ เดี๋ยวมันหมดอำนาจแล้วพวกมันต้องเจอคดีอาญาของคนทั้งแผ่นดินคอยดูเถอะครับผมคอยดูอยู่ครับผมคอยดูอยู่ตอนนี้เลยพยายามทำร่างกายแข็งแรงอย่าเป็นอะไรไปก่อนเราจะได้ดูหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างถึงให้คนทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าตามที่พระศาสดาของเราคือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนไว้หรือเปล่าคุณจิรายุทธป๋าคิดยังไงครับกับมติคว่ำร่างสุราก้าวหน้าก็ผมตำหนิผมกล่าวหานายกเลยเพราะนายกพูดออกมาก่อนว่าพรบสุราเสรีอย่างนี้ผ่านไม่ได้ท่านแหละครับครอบงำ เอาใจใครเจ้าสัวหรือเปล่ากูไม่รู้เว้ย มึงอะรู้แต่กูไม่รู้ ว่ามึงทำไปหาพ่อมึงเหรอหรือหาอะไรวะ ชาวบ้านเขาเดือดร้อนกันทั่วแล้วครับเนี่ยเขาคอยกันมานานแทนที่เขาจะทำเล่าได้บ้างอะไรได้บ้างแล้วพัฒนาต่อไปเรื่อยๆให้มันก้าวหน้าทันประเทศที่เจริญเขาแต่ต้องอยู่อย่างนี้ดักดานบอกแล้วว่าประยุทธ์บริหารประเทศเนี่ย บริหารประเทศเพื่อ ขจัดความก้าวหน้าของประเทศเลยบริหารในประเทศก้าวไปไม่ได้ทุกอย่างติดแงกอยู่กับที่หมด ลีกวนยู บริหารเกาะกะโหลกกะลาให้เป็นสิงคโปร์ยิ่งใหญ่มากไม่มีทรัพยากรธรรมชาติเลยประยุทธ์บริหารประเทศไทยที่ยิ่งใหญ่มีความสุขให้เป็นประเทศที่เป็นอย่างนี้นะครับ เป็นหนี้เยอะอย่างนี้นะครับ แล้วเงินที่เอามาใช้ไร้สาระเที่ยวในการ คนละครึ่งมันใช้ไปก็หมดไปท่านไม่มีสมองคิดอย่างอื่นหรือเซลล์สมองท่านที่ตัวท่านพูดเองห้าหมื่นแปดพัน แปดหมื่นห้าพันอะไรของท่านเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือนะครับ และที่ทุเรศที่สุดคือท่านออกกฎกระทรวงเรื่องสุราออกมาเลยเมื่อวานนี้ออกเลยจะเข้าวันนี้ให้มันสับสนไปอีกบอกว่าเอ้ยปลดล็อกแล้วไม่ได้ปลดล็อก ไม่ได้ปลดล็อกเป็นแต่เพียงประยุทธ์มันเปลี่ยนล็อก ในสภาก็เลยแพ้ไปเลยเห็นไหมครับว่ามันทุเรศไหมแต่คนที่พวกเป็นติ่งประยุทธ์คนที่เป็นติ่งนายทุนผมไม่เข้าใจนะครับว่าจิตใจท่านทำด้วยอะไร คุณวสุพงษ์ค่าของคนอยู่ที่คนของนายใช่ครับค่าของคนอยู่ที่คนของเจ้าสัวไงล่ะครับมันนับถือเจ้าสัวนับถือพระเจ้าเป็นเงินตราก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ดูมหาตมะคานธีผู้ยิ่งใหญ่ครับมหาบุรุษของโลกเลยนะครับท่านบอกเลยว่า ความสุขไม่ได้อยู่ที่การมีเงินความสุขขึ้นอยู่กับการมีสุขภาพที่ดีนะครับ